ความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 นั้น เป็นความผิดอันยอมความได้ ผู้เสียหายมีสิทธิฟ้องร้องหรือแจ้งความดำเนินคดีอาญา กับผู้กระทำความผิดได้ ภายในกำหนด 3 เดือนนับตั้งแต่วันรู้เรื่องกระทำความผิด และวันรู้ตัวผู้กระทำความผิด หากเจ้าหนี้มิได้ฟ้องหรือดำเนินคดีภายในกำหนด 3 เดือน นับตั้งแต่วันที่รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิด คดีในความผิดฐานนี้จึงขาดอายุความตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 96 สิทธิการนำคดีมาฟ้องของเจ้าหนี้ย่อมระงับไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 39 อนุ 6 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 14785/2555 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ